ค่ะสวัสดีค่ะนักศึกษานะคะขอยินดีต้อนรับนะคะอ่าหลังจากที่เราเรียนไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะคราวนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอ่าวันนี้เดี๋ยวก็จะเป็นการสัมภาษณ์นะคะ อ่าเป็นรุ่นพี่ถือว่าเป็นรุ่นพี่นะคะเป็นนักศึกษาวทบชุดที่หกสิบห้าค่ะ อ่าวันนี้ที่เชิญท่านอาจารย์มา พูดคุยกับน้องๆเนี่ยเนื่องจากว่าอาจารย์เนี่ยท่านเป็น เป็นศิษย์เก่านะคะแล้วก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาวิจัยด้วยก็จะขอแนะนำนะคะอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอรประภาภูมิกาญจนะโรแบร์นะคะท่านเป็นนักศึกษาวทบชุดที่หกสิบห้าค่ะ ตอนนี้นะคะท่านเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วก็สอนวิชาภูมิศาสตร์สารสนเทศ นักศึกษาเดี๋ยวจะได้ทราบว่าการวิจัยของวทบเนี่ยค่ะ กับสิ่งที่นักศึกษาได้เรียนมาเนี่ย มันมีความยากง่ายยังไงเนี่ยนะคะเดี๋ยวท่านอาจารย์บีเรียกสั้นว่าอาจารย์บีนะคะจะมาแนะนำให้นักศึกษาได้ฟังกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีจันโบนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ขอเรียกตัวเองว่าพี่นะคะแล้วยินดีต้อนรับน้องๆรุ่นใหม่ทุกคนนะคะในงานการทำวิจัยของวทบก่อนอื่นอย่างแรกเลยนะคะที่นักศึกษาจะต้อง
ค่ะ
เตรียมก็คือเราเปิดใจก่อนเปิดใจในการทำวิจัยซึ่งมันเป็นในรูปแบบของการวิจัยเชิงยุทธศาสตร์นะคะแล้วคราวนี้เดี๋ยวดีค่อยค่อยอธิบายว่าแล้วมันจะเหมือนกับ การทำวิจัยหรือทำวิจัยนิพนธ์เหมือนที่เราเรียนในระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกหรือไม่นะคะคราวนี้อาจารย์ให้แนะนำใช่ไหมคะว่าจะต้อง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 ทำอย่างไรบ้างก็
ค่ะ ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่นะคะมีประสบการณ์แล้วก็อาจารย์บีได้ ได้รางวัล เอกสารวิจัยดีเด่นของชุดหกสิบห้านะคะก็จะมาเปิดใจพูดคุยแนะนำว่าทำยังไงอะคะอาจารย์บีถึงได้
ค่ะ
รับรางวัลนี้อ่า
อืมโอเคค่ะก็เดี๋ยวอธิบายก่อนนะคะหัวข้อที่ที่ที่บีทำก็คือเอ่อการ แนวทางการออกแบบระบบสนามฝึกสามมิติในระดับทางวิชาการนะคะน้องๆก็จะเห็นว่าแม้เราจะเป็นพลเรือนแต่เราก็สามารถทำงานวิจัยทางด้านการทหารได้นะคะดังนั้นในการที่เรากำหนดกำหนดหัวข้อเนี่ยก็คือตอนแรกก่อนที่จะได้มาเรียนที่วทบเนี่ยนะคะบีก็ได้ทำงานวิจัยให้กับ ยสทบนะคะโดยได้ทุนของสปอว แล้วก็ตอนนั้นเราไปทำระบบสนามฝึกสามมิติเนี่ยในระดับยุทธวิธีซึ่งมันยังเป็นอยู่ระดับย่อยอยู่นะคะพอเรามาเรียนปุ๊บเราก็เลยต่อยอดให้เป็นระดับวิชาการขึ้นซึ่งเป็นงานวิจัยของของวทบนะคะดังนั้นในการที่เราปกติเวลาที่เราเลือกหัวข้อเราก็จะนึกถึงปัญหาที่ที่หน่วยเรานะคะที่หน่วยรองแต่งานวิจัยระดับระดับวทบเนี่ยนะคะเราต้องนึกถึง
ค่ะ
ในมองให้เป็นภาพใหญ่
อืม
ภาพยุทธศาสตร์นะยุทธศาสตร์เป็นภาพใหญ่ไม่ใช่แค่หน่วยรองเท่านั้น แล้วเราก็พยายามโยงอย่างเช่นพอเรามองถึงยุทธศาสตร์ชาติเรามองถึงแผนระดับสองแผนระดับสามนะยุทธศาสตร์ชาตินะเป็นทางด้านการพัฒนาศักยภาพนะเป็นความพร้อมในการเผชิญภัยคุกคามต่างๆนะคะแผนระดับสองแผนแม่บท นะยี่สิบสามแผนแม่บทมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแล้วก็มาแผนระดับสามแผนย่อยลงไปนะคะก็แผนปฏิบัติการของแต่ละหน่วยต่างๆเวลาที่เราคิดหัวข้อเราเลือกนี้ก่อนเราเลือกมองในภาพใหญ่ก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยเจาะลงมาเรื่อยๆนะคะเสร็จแล้วพอเราก็ต้องมองกำหนดเอนไปว่าพอเราทำได้ผลการศึกษาเราออกมาแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะขับเคลื่อนแผนในระดับสามระดับสองแล้วก็ระดับหนึ่งเหมือน
ค่ะ
bottom up ย้อนกลับขึ้นมานั่นเอง
อืม ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ที่น้องๆควรจะต้องคิดตอนแรกก่อนเลยนะอย่าคิดแค่หน่วยมองในภาพใหญ่นะมองภาพใหญ่เสร็จพอได้ผลมาปุ๊บเราก็ย้อนกลับไปว่ามันตอบโจทย์ได้ไหมนะคะดังนั้นอย่างอย่างยกตัวอย่างที่บีทำนะคะแนวทางการออกแบบระบบสนามฝึกสามมิติระดับวิชาการเนี่ยผลการศึกษาไม่ได้ไม่ได้มี
ค่ะ
มี impact ต่อแผนหรือว่านโยบายทางด้านการฝึกเท่านั้นของกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกแต่ว่าสามารถ ตอบโจทย์หรือว่าขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การเตรียมความพร้อมการพัฒนาศักยภาพในระดับชาติได้อย่างเงี้ยค่ะที่ที่ที่น้องๆควรควรจะต้อง ปรับนะคะ Open Mind ปรับความคิดของตัวเองนะเปิดใจนะคะว่าเราจะทำทางด้านยุทธศาสตร์ keyword ของของการทำวิจัยของวทบก็คือหนึ่งเรามองให้มันเป็นระบบนะสองมันมี keyword คำว่ายุทธศาสตร์นี่ค่ะอาจารย์
ค่ะ
แล้วก็
เป็นการวิจัยเชิงยุทธศาสตร์นะคะแล้วก็ต้อง
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า อยู่กับ stay tuned อยู่กับที่ยุทธศาสตร์ว่ายุทธศาสตร์อ่ะคืออะไรและเราจะงานวิจัยของเราเนี่ยจะสามารถไป impact กับยุทธศาสตร์ด้านไหนอะไรยังไงค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ คือมองให้มันกว้างขึ้นให้เป็นระบบขึ้นนะคะถ้า ถ้าถามว่าแล้วงานวิจัยของวทบ ต่างกับต่างกับการทำวิทยานิพนธ์ไหมอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีความเหมือน
อืม ค่ะ ค่ะ
และมีความแตกต่างนะคะนี่ดีเล่าให้ฟังให้น้องๆฟังนะคะ
อ่า ค่ะ
ก็ถ้า น้องๆที่เรียนโรงเรียนเสมาหรือเป็นทหารเนี่ยบีเชื่อว่าจะรู้จักคำว่า Aim Ways Mean ก่อนที่บีมาเรียนเนี่ยบีก็ไม่รู้จัก
อืม ค่ะ
และเชื่อไหมคะว่าทุกวันนี้ไปทำงานมองอยู่เลยว่า Aim Ways Mean คิดคิดมาอย่างนี้นะคะแล้วมันขับเคลื่อนทุกอย่างได้ดังนั้นเหมือนกับที่เรียนโรงเรียนเสมา
ค่ะ
Aim ก็คือกำหนด เป้าของเราไว้ผลการศึกษาจะเป็นในรูปแบบนี้นะจะได้เป็นแนวทางในการพัฒนาขึ้นมา
ค่ะ
ระบบสนามฝึกสามมิติดังนั้นจะสามารถตอบวัตถุประสงค์การศึกษาได้นะคะแต่คราวนี้งานวิจัยของวทบก็คือวัตถุประสงค์การศึกษาเนี่ยจะต้องเป็นในเชิงเชิงโจทย์ทางด้านทางยุทธศาสตร์นั่นเองนะนี่คือความแตกต่างนะคะแล้วผลการศึกษาเนี่ยหรือเอมของเราเราอย่างที่บอกว่ามองในภาพกว้างมองระดับของการวางแผนให้กับผู้บังคับบัญชานะคะไม่ใช่เป็นผู้ปฏิบัติอันนี้คือเป็น keyword ของการทำวิจัยในวทบนะคะอาจารย์แล้วก็ถ้าเรามองถึงการทำวิทยานิพนธ์เนี่ยเราก็จะไปเน้นที่
ค่ะ อืม ใช่ถูกต้อง ค่ะ
methodology หรือเราทำการทดลองทำอะไรเงี้ยถ้าเปรียบเทียบทางทหารก็คือถ้าเป็นระดับนิพนธ์มันจะเป็นระดับทางยุทธวิธีตามที่ที่ที่บีเข้าใจนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ความเหมือนอีกอย่างหนึ่งก็คืองานวิจัยที่ดีเราจะต้องมี องค์ความรู้ใหม่แต่พอใช้คำว่าองค์ความรู้ใหม่น้องๆอาจจะแบบโอ้ยมันต้องมีทฤษฎีใหม่เลยไม่ต้องถึงขนาดนั้นคือเป็นแนวทางใหม่นะเสนอแนวทางเลือกเหมือนกับเหมือนกับที่
ค่ะ
ที่ที่ทางน้องๆเคยเรียนโรงเรียนเสมีเวสมีอะไรต่างๆนะคะแล้วคราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่างานของเรานี่ใหม่ไหมนะคะเราก็อ่านเยอะๆนะทบทวนวรรณกรรมทบทวนทบดูจากการศึกษาที่ผ่านมามีอะไรบ้างนะคะแล้วเราลองทบทวนดูผ่าน
ค่ะ ค่ะ
เอ เองไปละ
ค่ะ
ต่อไปนะคะ เหมือนกับเราก็จะต้องมี ways ways คือเป็น สิ่งที่เราจะต้องทำการศึกษาทางการวิเคราะห์ถ้าเปรียบเทียบกับทางทหารก็เหมือน line of operation ที่เราจะต้องกำหนดแนวทางต่างๆหนึ่ง สอง สาม สี่ในกระบวนการ เขาเรียกว่าแสวงหาข้อตกลงใจทางทหาร
ค่ะ
เอ็ม บีเอ็ม
ใช่
พี ที่ที่ทางทหารรู้จักหรือเป็น
ค่ะ
หนทางปฏิบัตินะคะหรือถ้าเป็นแบบการก็คือแนวทางให้กับผู้บังคับบัญชาเนี่ยนี่คือ ways นะก่อนเพื่อที่จะให้ไปถึงตัว aim ให้ได้นะคะแล้วก็ ถ้าลอง ways ต่างๆถ้าเป็นทางด้านบริหารอย่างที่ที่ผ่านมาปีที่แล้วที่ รุ่นน้องใช้รุ่นพี่ใช้มาก็ใช้ สี่ เอ็ม อะไรเงี้ยนะคะ
โอเอ็มค่ะ
จริงๆอาจจะไม่เป็น สี่ เอ็ม ก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์โบเป็นอย่างอื่นก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ เราสามารถเลือกได้หลายอย่างเพราะว่างานวิจัยของแต่ละเรื่องแต่ละท่านเนี่ย
ค่ะ
จะมีธรรมชาติที่แตกต่างกัน
ค่ะ
เราไม่ได้ระบุว่าจะต้องใช้ วิธีนี้วิธีนี้นะนักศึกษาสามารถเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับงานวิจัยเราเนี่ยเข้ามาเป็นทฤษฎีควบคู่กันไปได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือไม่ตายตัวนะคะ
ไม่ตายตัวค่ะ
ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตต่อนะคะพอเรากำหนด aim นะคะผลการศึกษามี ways เพื่อให้ไปสู่ aim แล้วเราก็ต้องมี means means ก็เหมือน resource ทรัพยากรเปรียบได้กับข้อมูลนั่นเองนะคะข้อมูลปฐมภูมิปฐมปฐมภูมิหรือว่าทุติยภูมิแต่ว่าถ้าเป็นงานวิจัยเชิงเอกสารเราก็จะเน้นทุติยภูมิเป็นข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะคะยิ่งมีข้อมูลอยู่ในมืออยู่แล้วเอามาวิเคราะห์สังเคราะห์ก็ได้ออกเป็นงานวิจัยได้นะคะรวมถึงบทความวิชาการทฤษฎีต่างๆนะคะหลักนิยมที่ทางทหารใช้นะคะพี่ๆน้องๆพลเรือนคำว่าหลักนิยมเดี๋ยวจะได้เรียนนะคะหรือ
ค่ะ ค่ะ
doctrine นะคะที่เป็นเหมือนกับเป็นแนวทางนะคะที่ทางทหารกำหนดมาได้ใช้นะคะแล้วก็มีกฎหมายข้อบังคับต่างๆตรงนี้คือเป็น means นั่นเอง
ค่ะ
ดังนั้น ไม่เคยทำวิจัยก็ไม่ต้องกลัวค่ะเราเคยทำมาแล้วเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังยังไม่ไม่ได้เคยเขียนมาให้มันเป็นเป็นในรูปแบบรายงานหรือเป็นรูปแบบระบบขึ้นมาก็คือ aim ways means นะนี่แหละค่ะ
ค่ะ ท่องเอาไว้เลยอันนี้แค่นี้เอง
คือใช่มีแค่นั้นค่ะ ค่อยๆไปค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ต่อนะคะนะคะโอเค
ค่ะต่อเลยค่ะ แล้วอย่างนี้จะ ถามอาจารย์บีอะค่ะในฐานะที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยมีวิธีการยังไงที่ทำให้ที่ทำให้เรารู้สึกเองอะว่าการทำวิจัยอะ
ค่ะ
มันมันไม่ใช่เรื่องยากนะแล้วก็จะทำวิจัยยังไงให้มีความสุขคะอันนี้เชื่อว่านักศึกษาหลายๆท่านน่าจะอยากทราบเคล็ดลับ
ค่ะ ถ้าเป็นคำถามเหมือนคำถามจะง่ายนะคะแต่ว่าทำงานวิจัยยังไงให้มีความสุข
ค่ะ
คือถ้าคนที่เคยทำวิจัยมาแล้วเออเราก็จะทำในสิ่งที่เราถนัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าคนที่ไม่เคยไม่เคยทำมามันก็จะเกิดความกลัวอย่างที่บอกว่าเราเราเปิดใจเราก่อนเพราะเราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ขึ้นมานะคะเปิดใจแล้วก็ยอมรับนะคะแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของของอาจารย์ของเพื่อนของอะไรเงี้ยค่ะก็เรากำหนด
ค่ะ
end state ของเราก่อนเลยว่าแล้วเราจะทำวิจัยไปทำไมอ่าหนึ่งแน่นอนเป็นข้อบังคับที่เราจะต้องจบใช่ไหมอาจารย์โบเราต้องเรียนให้จบสองหรือว่าสำหรับบีบีไม่ได้มองแค่นั้นนะบีลาเรียนมาหนึ่งปีนะคะแล้วก็คิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยจะเอาไปต่อยอดแล้วก็ไปขอทุนทำวิจัยต่อไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราทำน่าจะมีประโยชน์ ในอนาคตนะมันจะตั้งตั้งเป้าของตัวเองไว้แล้วเรื่องที่ทำถามว่าถนัดไหมก็ก็ระดับหนึ่งแต่ไม่มากพอเป็นระดับยุทธการบีก็ไม่รู้จักนะแต่บีทำยังไงก็
ค่ะ ค่ะ
มีโค้ชค่ะถามพวกพี่ๆในรุ่นนะคะคนนี้เก่งอันนี้ก็จะคุยกับเขาตลอดเวลาเรียนรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่เราก็คอยจดแล้วก็คอยอะไรเงี้ยนะคะคอยถามและสิ่งสำคัญอย่างนึงก็คืออาจารย์อาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับเลือกเลือกแล้วก็ต้องให้คลิกนะคะ
ค่ะ
เหมือนเลือกแฟน มันคลิกปุ๊บเนี่ยก็ <laughs> ไปได้ไปได้อาจารย์ก็จะคอยแนะนำนะคะคอยเชฟให้เรานะคะต่างๆแล้วก็ภูมิใจกับสิ่งที่ทำเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
นำไปสู่การนำไปใช้หรือการนำไปต่อยอดได้พอจบมาแล้วอาจารย์โบใช่ไหมคะมีพี่ที่กรมนท่านหนึ่งนะคะท่านส่งแกส่งมาให้ว่าเออเนี่ยมีคนเอางานของอาจารย์บีไปอ้างอิงด้วยอาจารย์โบตอนนั้นมันรู้สึกเฮ้ยโอ้โหภูมิใจภูมิใจนะคะภูมิใจเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะดังนั้นคนที่ไม่เคยทำงานวิจัยมาก่อนหาโค้ชนะหาเพื่อนหรือพี่ในรุ่นด้วยกันเนี่ยแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาและอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ อ่า ภูมิใจ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานที่เราทำเนี่ยอาจารย์คนไหนก็ไม่มีใครรู้เท่ากับตัวเราเองนะคะเป็นงานวิจัยของคนอื่นจริงๆแล้วมันไม่ใช่งานวิจัยของคนอื่นคือมันเป็นของเราเราจะรู้ดีทั้งหมดนะคะค่ะแล้วก็เตรียมแต่เนิ่นๆนะคะน้องๆก็เตรียมแต่เนิ่นๆเตรียมหัวข้อเตรียม
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
proposal นะคะแล้วก็ก็จัดลำดับความสำคัญให้ดีค่ะว่าอะไรทำก่อนทำหลังค่ะ
ค่ะ
โอเค
จริงๆก็ตั้งสตินะคะไม่ไม่อย่าอย่าพอ
แล้วก็ ค่ะ
เห็นคำว่าวิจัยแล้วก็กลัวไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าทุกคนก็ผ่านมากระบวนการนี้ทุกอย่างอาจารย์บีเนี่ยเป็นพลเรือนนะคะแต่ท่านก็ยังเลือกทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับทหารซึ่งมันก็ท้าทาย
ค่ะ ท้าทายค่ะ
ระดับหนึ่งแล้วก็แต่อาจารย์บีก็จะ
ค่ะ
เป็นนักศึกษาที่น่าชื่นชมคนหนึ่งนะคะเธอ
โอ้ ขอบคุณนะคะ
เชิญเชิญอาจารย์บีมาเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องนะคะ คือจะบอกว่า ให้นักศึกษาถ้าเปิดใจเปิดใจว่าถ้าจะทำวิจัยอะไรแล้วเนี่ยค่ะ อ่าหนึ่งคือเรื่องที่ไม่ได้ฝืนความรู้สึกของตัวเองมาก
ค่ะ
ตัวเองถนัดก็จะยิ่งดีเพราะนักศึกษาก็จะสามารถหาข้อมูลได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เพื่อนเรานี่แหละค่ะ สามารถช่วยได้อ่าอย่างที่อาจารย์บีบอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายจริงๆก็คือ ทำคิดว่าตัวเองทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำแล้วก็สามารถต่อยอดได้นะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วส่วน ความแตกต่างอย่างอื่นนะคะเช่นมันจะเหมือนกันหรือแตกต่างกันบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามได้ข่าวว่า
ค่ะ
วิจัยวทบมีสี่บท
สี่บทค่ะ
อ่า
ค่ะสี่บท
มันแปลกไหมคะ
ถ้า ก็แรกๆก็รู้สึกว่ามันแปลกแต่ตอนหลังแล้วพอเราได้มาทำแล้วก็มาอ่านของรุ่นที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วมันก็เหมือนเหมือนกันแต่มีความแตกต่างอยู่ข้างในนะคะเดี๋ยวบีจะลองอธิบายให้ฟังนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในบทที่หนึ่งนะคะบทที่หนึ่งเราก็เหมือนเป็นการเกริ่นนะคะเราจะพูดถึงที่มาความสำคัญของปัญหาในการทำวิจัยใช่ไหมคะก็คือเราจะวิเคราะห์สภาพปัญหาปัจจุบันสภาพแวดล้อมปัจจุบันถ้าเป็นศัพท์ทหารก็เหมือนเขาจะเรียกเหมือนอาจารย์ติ๊กที่อาจารย์ติ๊กจะสอนนะ
ค่ะ
current system current condition
Current System ค่ะ
ปัจจุบันมันมีปัญหาอะไรที่ไหน นะคะเมื่อไรก็คือเหมือนตอบไอ้ question word อะค่ะ
ค่ะ
what when where who แล้วก็ทำไมนะคะสุดท้ายจะถึงว่าแล้วเราก็จะเกริ่นว่าเราจะทำอย่างไรง่ายๆก็คือที่มาความสำคัญเป็นการโน้มน้าวให้กับให้กับผู้ฟังที่เขามาอ่านมาอ่านงานวิจัยของเราเนี่ยเฮ้ยมันสำคัญจริงๆนะอะไรเงี้ยค่ะนะคะเราก็จะบอกว่าทำที่ไหนอะไรอย่างไรเมื่อไรใครมี
อืม ค่ะ ค่ะ
actor อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องบ้างนะและสุดท้ายเราก็จะโยนไปว่าเราจะทำอย่างไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือในของบทที่หนึ่งของที่เป็นงานวิจัยงานวิจัยทั่วไปนะคะแต่ของวทบล่ะวทบก็จะเพิ่มอย่างที่บอกว่ามี
ค่ะ
keyword ยุทธศาสตร์แล้วก็คำว่าระบบในบทที่หนึ่งเนี่ยน้องๆก็พยายามโยงความสัมพันธ์ของตัว actor หรือว่าองค์กรต่างๆหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในในระบบของที่เราทำการศึกษาอยู่นะคะไม่ใช่เป็นแค่หน่วยย่อยอยู่เดียวอาจจะเป็นถึงกองพันกองกรมทัพภาคถึงระดับทบหรือหน่วยงานองค์กรรัฐบาลต่างๆเอเจนซี่ต่างๆที่มันเกี่ยวข้องทั้งหมดมองให้เป็นระบบนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วแต่ละองค์กรก็จะมีหน้าที่ต่างๆนะรวมถึงเราก็จะอธิบายว่ามันมี tension หรือว่ามีอุปสรรคอะไรบ้างในการที่เราจะทำวิจัยอันเนี้ยนะมันจะมีอุปสรรคอะไรบ้างที่มาขัดขวางในการที่เราจะ
อืม
ตัวอย่างยกตัวอย่างก็แล้วกันนะอย่างเช่นในการออกแบบระบบสนามฝึกสามมิติระดับวิชาการมันจะมี
ค่ะ ค่ะ
tension มันจะมีอุปสรรคอะไรบ้างในการที่จะต่อการพัฒนาระบบสนามฝึกอันนี้นะคะ
ใช้สวอตไหมคะใช้สวอตค่ะ
ก็ใช้ใช้ได้ใช่ค่ะหรือบางคนจะไม่ได้สวอตหรือจะมีไอเดียอื่นนะก็ใช้นั้นได้นะคะคือเราพิจารณาให้มันเป็นแบบองค์รวมเข้ามานะคะหรือว่าบางคนจะต้องพิจารณาร่วมถึงกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พลังอำนาจแห่งชาติเช่น พี เอ็ม เอซี
อืม
อย่างของ
ค่ะ
บี บีก็จะมองว่าถ้าเราใช้พลังอำนาจทางด้าน information เนี่ยทางด้านสารสนเทศเนี่ยมันจะมาช่วยสนับสนุนการพัฒนาระบบสนามฝึกสามมิติในระดับยุทธการได้ได้อย่างไรนั่นเอง
แล้วจำเป็นไหมคะว่าที่ต้องใช้ Primacy เอ่ย
ก็ไม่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 ทั้งหมดใช่ไหมคะอาจารย์โบบางคนอาจจะเป็นอันอื่นก็ได้อย่างปีที่แล้วเขาใช้อะไรบ้างคะอาจารย์โบถ้าไม่ใช้พี
ค่ะ ค่ะ ก็จะมี
เอ็ม เอ ซี
Primacy มี โฟร์ เอ็ม ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็มีที่เรียนมาอะไรหลายๆอย่างเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆอ่ะนักศึกษาต้องเลือกให้ ให้สอดคล้องกับงานวิจัยของเรา งานวิจัยของเราจะไม่เหมือนงานวิจัยของใคร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องเป็นคนตัดสินใจ
ค่ะ
แล้วก็จะต้องเป็นคนเลือก สิ่งที่คิดว่าใช่ที่สุด
ค่ะ
สำหรับสำหรับงานวิจัยของเราใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างของอาจารย์บีก็จะเลือกใช้ของ
ตัว พี เอ็ม ไอ ซีเข้ามาพลังงาน
พี เอ็ม ไอซีเพราะว่าเป็นการจำลองยุทธค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เหมือนเราต้องพัฒนาไว้เป็นฐานข้อมูลเป็นแบบองค์รวมนั่นเองนะนี่ก็เรียนรู้ได้จากที่เรียนวทบนะคะอาจารย์ก่อนหน้านี้บีก็ไม่รู้ดังนั้น
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
พี่ๆน้องๆพลเรือนก็ไม่ต้องตกใจพูดอะไรกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวได้เองค่ะดังนั้นในบทที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะได้มาเป็นที่มาความสำคัญของปัญหาที่ตอบได้ว่าใครทำอะไร
ค่ะ
what where when who แล้วทำไมถึงทำนั้นและสุดท้ายก็ไป
ค่ะ
how ดังนั้นซึ่งมันเหมือนกันแต่มีความแตกต่างอยู่ข้างในนะคะส่วนอีกอันนึงนะคะบทที่สอง
ค่ะ
ถ้าวิจัยปกติมันก็จะเป็นทบทวนวรรณกรรมนะคะแต่ปีนี้เห็นอาจารย์โบอาจารย์ตุ๊กบอกว่าเป็นทบทวนวรรณกรรมด้วยมีทฤษฎีพร้อมกับใส่บทวิเคราะห์ลงไป
ทบทวนวรรณกรรม ค่ะ
นะดังนั้น มันก็เหมือนกับว่าในบทที่หนึ่งเราเกริ่นและเกริ่นให้ผู้อ่านเราโน้มน้าวเขาแล้วคราวนี้เราต้องมาวิเคราะห์แล้วว่าไอ้ที่เราบอกว่ามันสำคัญแบบนั้นเนี่ยนะคะมันสำคัญยังไงเพราะอะไรนะวิเคราะห์มันออกมานะคะวิเคราะห์ปัจจัยภายนอกภายในที่มีผลกระทบเชิงบวกเชิงลบกับสิ่งที่เราทำการศึกษาอยู่มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลต่อการพัฒนาระบบสนามฝึกสามมิติอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วิเคราะห์สังเคราะห์ร่วมกับการใช้ means ที่เรารวบรวมมา
ค่ะ
means ก็คืออะไรคะข้อมูลปฐมภูมิทุติยภูมิทุติยภูมิหลักการทฤษฎี
ค่ะ
doctrine หลักนิยมอะไรต่างๆกฎหมายอะไรต่างๆทั้งหมดนะคะพอเราวิเคราะห์สังเคราะห์เราก็จะได้สิ่งที่จะต้องทำสิ่งที่ต้องทำหรือว่าเป็น
ค่ะ
ways นั่นเองก็เหมือน
ค่ะ
end ways mean ตามที่ที่ทางทหารรู้จักกันอย่างดีนะคะ
ค่ะ
หรือพูดง่ายๆได้เป็นแนวทางเลือกใหม่ขึ้นมาถ้าเรียน บูรณาการกับวิชาของอาจารย์ติ๊กนะคะก็จะเป็น
ค่ะ
desire system หรือว่าระบบที่เราต้องการให้มันจะเป็นนะคะก็เป็นผลการศึกษานั่นเองแล้วเราก็อย่าลืม
ค่ะ ค่ะ
bottom up ขึ้นไปว่าผลการศึกษาที่เราได้มาเนี่ยสามารถขับเคลื่อนนะแผนปฏิบัติการแผนระดับสองระดับหนึ่งยุทธศาสตร์ชาติได้อย่างไรนะคะ
ค่ะ
ง่ายๆก็คือสิ่งที่ต้องทำเนี่ยมันเป็น ways ways ก็เหมือน
ค่ะ
line operation ที่เราจะต้องกำหนดมาหนึ่ง สอง สามเพื่อให้ไปบรรลุ end ต่างๆนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมว่าสิ่งที่เราทำเป็นองค์ความรู้ใหม่หรืออาจจะเป็นแนวทางที่กำหนดให้กับกับกองทัพบกนะคะหรือว่าหน่วยงานที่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 นักศึกษาหรือว่าน้องๆน้องๆเรียนกันอยู่ทำทำงานกันอยู่นะคะค่ะก็น่าจะจะหมด
ค่ะ บทที่สองก็จะ เสริมนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เราเรียนหมวดที่หนึ่งมาแล้ว หมวดวิชาที่หนึ่งนะคะ ณ ตอนนี้
ค่ะ
บทที่สองเนี่ยก็จะเป็นการนำความรู้ที่เราได้จากเรียนมาจากหมวดที่หนึ่งเนี่ยค่ะ นำมาวิเคราะห์ใช่ไหมคะ คิดวิเคราะห์ คิด การคิดเชิงยุทธศาสตร์เนี่ย เราก็จะสามารถมาใส่ได้ในบทที่สองนี้
ค่ะค่ะ
ค่ะ หลังจากนี้แล้วนักศึกษามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษานะคะตอนนี้อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยปีนี้ เราจะไม่ได้ปรึกษาทางอย่างเดียวแล้ววิจัยนักศึกษาอยากปรึกษาเรื่องอื่นหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สงสัยเกี่ยวกับวทบก็สามารถคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาได้นะคะ
อืม อื ม
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์บีมากเลยนะคะ
ด้วยความยินดีค่ะอาจารย์
ถ้ามีอะไรก็ เดี๋ยว ปีปีนี้เราก็จะเชิญท่านอาจารย์บีมาเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาพิเศษด้วยท่านหนึ่งเหมือนกันนะคะถ้าเกิดนักศึกษาท่านใดคิดว่าโอ้ยอาจารย์บีคนนี้ใช่เลย
อืม
ทำเรื่องจำคลิกนะก็นักศึกษาก็ลองดูนะคะว่าอาจจะแต่อาจารย์ที่ปรึกษาวิจัยพิเศษเนี่ยอาจจะจะอยู่กับกลุ่มแต่เราก็ยังเดี๋ยวคอยดูค่ะว่าแต่เราจะเลือกให้อาจารย์บีเนี่ยอยู่กลุ่มที่
คลิกนะ
คิดว่า ถนัดที่สุดด้วยเพื่อที่จะได้
ค่ะ
ให้คำแนะนำกับนักศึกษาได้นะคะค่ะวันนี้ขอขอบคุณนะคะถ้ามีอะไรก็ เดี๋ยวสามารถสอบถามได้ค่ะไม่ต้องกลัวค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ